เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Surgeon Simulator 2013 อีกแล้วนะครับ จะมาถลกหนัง เอ้ย จะมาช่วยคนป่วยกันนะครับ นะฮะ จะว่าไปเนี่ยที่ผมหายไปก็เพราะป่วยมานะครับ ไป เป็นร้อนนงร้อนในอะไรพวกนี้ก็ไปถามหมอว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับปากของผมเนี่ย บางทีผมอาจจะไปด่าคนอื่นเขาไว้มากครับ เอ้ย ใครโทร เอ้ย ใครโทรมา จะรับโทรศัพท์โทรหล่นเลย นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นร้อนในบ่อยมากแล้ว ถ้าเกิดมันเป็นตอนที่แบบ มันเยอะๆเนี่ย แล้วมันจะแบบพูดแล้วเหมือนเสียงมันอมฮอนอยู่ครับ เหมือนว่าเสียงแบบมันอมฮอนอยู่อะมันสามารถไม่พูดได้ไม่เยอะ ผมก็เลย หงุดหงิดตัวเองครับ ก็เลยไม่ได้ cast เกมมายาว ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการหยิบ ดินสอมาแล้วก็วาดลงกับเน็ต MyPad แม่งวาดได้ด้วยเว้ย เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะเอาเดี๋ยวผมจะวาดรูปหนึ่งนะเป็นการตอบแทนนะครับ เป็นการไถ่โทษที่ผมหายไปนานนะครับ เพื่อจะได้หายคิดถึงกัน นี่คือรูปนินจานะครับ นินจาฮาโตริ มันใช่ไหมวะ นี่ครับ ตรงตา ตรงนี้เป็นตานะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นปาก นะใส่ไอ้โม่งอยู่นะครับ เราได้หยิบมาตรงนี้แล้วก็สแกนมันเข้าไปในคอมพิวเตอร์ คอมแม่งรุ่นอย่างเก่าแบบรุ่น Unity เนี่ยอ้าว <laughs> ถอดออกมาได้ ฉะนั้นมันก็ต้องใส่ดิสอันอื่นได้ดิวะ หยิบจิบหายแล้วหยิบยากแล้วมึงทีนี้ กูหยิบยะอ่ะ นาฬิกา เอ้ย ให้กู มึงอย่าดิ้นดิวะ มึงยังไม่ตายเหรอ ดิฟอะไรเนี่ย ชื่อดิสมันชื่ออะไรวะ เอ้ย ไอ้เก๊กโอ้มาจดตรงเมนูอีก แล้วกูจะหยิบได้ไหมเนี่ย เอาหลังมือหยิบแม่งเลย เฮ้ย อย่าหล่นนะ อย่าหล่น นี่มันเป็นชีวิต แม่งต้องตั้งหลักมึง อ่ะ ไอสัตว์ เอ้ย กูสอดมือเข้าไปแทนได้ไหมเนี่ย สอด เฮ้ย รู้สึกทำอะไรก็เฟลหมดเลย จริงๆแล้วเนี่ย หมอบอกผมว่าห้ามใช้เสียงเยอะนะครับ เพราะว่า <coughs> ผมเนี่ยจะเป็น โรคแบบโรคเสียงมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย พูดแล้วแบบมีแต่คนแบบหลงนะครับ วันนั้นนี่ผม ไปที่ทองหล่อนะครับ แล้วก็มีฝรั่งมาถามทางผม ผมก็เลย บอกทางเขาไปเซ็นทรัลไปทางนี้เขาบอกไปเขาก็หลงเลยครับ เนี่ยคือฟังแล้วหลงก็ทุยกูติดอะไรเนี่ย นิ้วแม่งติดจุ่มเข้าไปในฝา โอเค เราเปิดรอบนี้เราจะไม่ทำให้บ๊อบเสียชีวิตแล้วนะครับ เราจะทำเอ้ยบ๊อบอย่าพึ่ง บ๊อบเอาใน <laughs> ไอ้นาฬิกาเนี่ยมึงไม่เคยมีอะไรนะ ไม่เคยมีตัวล็อก เอาปิดหน้าบ๊อบไปก่อนนะบ๊อบจะได้ไม่เห็นสิ่งที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้ครับนะฮะเราจะเอาบีเกอร์ไม่ใช่ละบีเกอร์นี่ไม่เกี่ยวเลยครับ เราจะเอาไอ้เนี่ยอะไรวะ ค้อนนะครับ มาตีเพื่อเคลียร์กระดูกก่อนนะครับ ซึ่งหัวใจเนี่ยเราเตรียมไว้ทางด้านขวาเลยเรียบร้อยครับ นะฮะเวลา เราเปิดไอ้นี่ออกมาได้เนี่ยเราก็จะสามารถหยิบ เพราะว่า part ที่แล้วผมจำได้แม่งเปิดได้ทุกอย่างแล้วหั่นได้ทุกอย่างแล้วแม่งจะหยิบหัวใจมาใส่แม่งว่าวเฉยเลยครับ แม่งว่าวอะครับ แบบยอมรับชะตากรรม <laughs> ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือบ๊อบได้อันนี้บ๊อบใจเย็นนะครับหมอจะทำการช่วยคุณเองเราจะเคลียร์กระดูกงัดอันนี้ออกมา โอเคบ๊อบใจเย็นนะพวกเราจะทำการหยิบลังของนายออกมานะลังล่างอันลัง นะครับหยิบปอดออกมาด้วยนิ้วกลาง สะบัดช่อเป็นไงดมปอดตัวเองหอมไหมรู้สึกกลิ่นคาวๆไหมบ๊อบ จะจีบหาพี่เหรอ ปะโถเอ้ยจีบที่หน้าเอาออกมาครับออกมาโอเค บ๊อบใจนะบ๊อบอย่าเพิ่งหน้าสะบัดตอนนี้นะ ถ้าบ๊อบหน้าสะบัดตอนนี้นะเราจะไม่สามารถที่จะเคลียร์ กระเพาะอาหารของบ๊อบตอนนี้ได้นะครับตอนนี้เราหยิบมีดเอ้ยค้อนไปไกลๆส้นตีนเลยไป ตัดขั้วนี้ได้ไหม ปกติรู้สึกว่าจะตัดขั้วล่างหรือเปล่าวะ ขั้วบนน่าจะได้มั้งขั้วล่างก็ได้ลองดูครับจุ่มจุ่มจุ่มเข้าไปในปอดปอดแม่งแหก บ๊อบใกล้ถึงความจริงแล้วเว้ยเราทำการตัดขั้วหัวใจตรงนี้ครับหัวใจเน่าๆของบ๊อบอันนี้นะครับแหลกเหลวมาด้วยการโดนคนหักอกมาเยอะนะครับเราจะทำการตัดเฮ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุละฮุละฮุละเราทำการหยิบหัวใจบ๊อบเน่าๆอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเยี่ยมหัวใจสีม่วงแม่เป็นเกย์ก็ไม่บอก หยิบ แม่งต้องเอา ไม่ต้องเอาแล้วครับไอ้กระเพาะอาหารเนี่ยเอานี้ใส่แม่งเลยครับมาเราทำการสำเร็จแล้วเว้ยโยนเข้าไปนี้ก็จะสำเร็จแล้วใช่ไหม อ้าวยังอีก ยัง บ๊อบ บ๊อบอย่าทำกับกูอย่างนี้บ๊อบ ก็ใส่เข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมไม่เสร็จวะ มันต้องสำเร็จแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวหยิบ ค่อยๆวางครับ วางนี้ครับ ไม่ได้ไม่ตรงสงสัยจะไม่ตรงกับตำแหน่งเราเอาให้มันหยด แม่งหย่อนลงมาได้บอกว่า แม่งไงเอาลงมาบ๊อบให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานหน่อยเร็ว บ๊อบ แม่งหรือว่าวางผิดมุมวะ หรือว่าแม่งหัวกลับด้านแล้วเดี๋ยวโอเค ตรงนี้ น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าครับไป ลงไป หย่อนตรงนี้แล้วกัน เย็ด ทำได้ไงไม่ยังหล่อครับ แบบเอามาตะหนังไทย เฮ้ยกูปิดคลินิกเลี้ยงกูปิดคลินิกแล้วโอเควันนี้เราจะมารับลูกค้าแล้วเราจะทำการ ปิด คลินิกเลี้ยงนะครับ ด้วยความหน้าตาดีล้วนๆหน้าตาดีหน้าตาดีหน้าตาดีเราจะทำการเขียนลงไปว่าเราทำสำเร็จแล้วครับขอพรพระเจ้านะฮะเขียนลงไปเขียนลงเอา ไปเขียนไม่ได้กูหยิบอะไร <laughs> กูหยิบไม่ได้นี่หว่าได้เกรดดีนะดีก็ถือว่าผ่านครับไอ้นี่อะไร คิดนี่ Kidney แสดงว่าไม่ได้คิดนู่น perform a double kidney transplant ก็เหมือนกับบ๊อบนาสะบัดใช่ไหมบ๊อบ มันไอ kidney มันคืออะไรวะไส้ติ่งอะ <laughs> มันคืออุ๊ย ทำไมเหมือนเห็นไส้บ๊อบปิดหน้าไว้ก่อนบ๊อบ โอ้โหลำไส้เล็ก เย็ดซอส ซอสขาดละมึงทีเนี้ย โอ้โหแล้วมันทำยังไงครับเดี๋ยวก่อนเราดูกันว่ามันให้เราเปลี่ยนอะไรลงไปเปิดดีวะ อัดยังอีก เปิด มันเปิดยังไงวะโอเคเอ้ยนาฬิกาหลุดอีกแล้ว แม่งนาฬิกาโรเล็ก อ้าว มันคืออะไรวะผมว่ามันหน้าตาเหมือน มันคืออะไรครับ <laughs> ดึงไส้ยังออกแม่งเลยดึงไส้ มันต้องทำอะไรวะอันนี้ผมไม่รู้อะผมไม่รู้อะไรเลยครับ เราทำการตัดเอ้ยเอาไปบีเกอร์ แม่ยางอีก นี่ไงเฮ้ยนี่ไงตัดได้แล้ว ตัดทะลวงครับเราจะทะลวงลำไส้เล็กของบ๊อบออกมานะเพื่อที่จะเคลียร์ทางที่จะใส่อะไรวะเขาเรียกว่าไส้ติ่งหรือเปล่าวะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับช่างแม่งครับหรือว่าจะเป็นตับ ไม่ใช่ตับดิ เขาเรียกว่าอะไรวะม้ามเหรออะไรก็ไม่รู้ครับ เฮ้ยมันตัดไม่ได้วะ อะไรของ <laughs> ผมควงเป็นลีคิมห่วงเลยครับตอนนี้ผมเล่นนึกว่าเล่นกระบี่มีดบินอยู่ครับชิบหายแล้ว โอ้ยอัดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วมันจะใช้อะไรตัดได้บ้างวะ หรือว่าต้องใช้อาวุธประจำกายนั่นก็คือ สว่าน มันหยิบดูดิครับยังอะเกาลำ <laughs> เกาท้อง เอ้ยนั่นไงสว่านกูเจอแล้วอาวุธในตำนานมาจับปุ๊บไม่ใช้ปั๊บยิง <laughs> กูทะลวงอะทีนี้ เราจะค้นหาจุดก่อนแล้วกันว่าสามารถตัดตรงไหนได้บ้างครับตรงนี้ครับบ๊อบ บ๊อบคนนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหนูทดลองก่อนนะครับว่าเราจะตัดตรงไหนได้บ้างครับซึ่งกูยังไม่เจอเลยครับตัดกระดูกได้หมดแล้วตับอันนั้นตับอยู่ข้างในนะครับเราจะเจาะตับเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เลือดแม่งไหลอย่างกับน้ำครับ <laughs> เลือดแม่งไหลมา 1,500 แล้วแป๊บเดียวเสียไป 1,000 โดยไม่ถึง5วิครับจังหวะนี้ครับบ๊อบหมอขอแนะนำให้คุณสั่งเสียเดี๋ยวนี้ภายใน5 4 3 2 1บ๊อบ <laughs> อันสว่านที่หมุนช้าลง ก็เหมือนกับชีวิตบ๊อบ ที่ต้องจบแบบงงๆกันต่อไป เสียใจด้วยนะครับ บ๊อบบี้ See you again yesterday เจอปืนครับ